มีอาการเหม็นผัวเจนนี่ทะเลาะมิกกี้ทุกวันจนอยากจะกรี๊ดลั่นใส่ต้องทำงานเพราะเงินสำคัญลูกเราจะอยู่อย่างไรค่ะ เจนนี่รับฮอร์โมนเปลี่ยนเหม็นผัวทะเลาะกันตลอดจนบางทีอยากกรี๊ดใส่บอกหวานน้อยลงต้องทำงาน ดูแลลูกหาเงินสามีไม่มีสิทธิ์น้อยใจ ลั่นมีอะไรพูดกับสามีตรงๆไม่อ้อมค้อม ใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ต้องทำงานเพราะเงินสำคัญ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากมีคำใบ้ออกมาให้ทายว่า ความรักนางเอกสายแบ๊วไม่หวานแล้ว แต่เจนนี่อัลภาชน์ก็ออกมาเปิดเผยว่าตนกับสามียังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกัน ส่วนความสัมพันธ์สามีภรรยานั้นทะเลาะกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ค่ะ ซึ่งเจนนี่บอกว่าสำหรับตนณตอนนี้เงินคือสิ่งสำคัญเป็นหลักประกันให้กับลูก เงินนั้นคือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตปัจจุบันและการมีลูก เจนพูดว่าทำไมเจนต้องทำงานเพราะรู้สึกว่าหลักประกันในชีวิตของเราในอนาคต และถ้าเราไม่มีหลักประกันนั้นลูกจะอยู่อย่างไรนั่นเองค่ะ